สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับทีมงานศิลปินภูไทนะครับ ก็ได้นำโดยคุณพ่อวีระพงษ์นะครับ ได้เดินทางมาถึงบ้านพักสาวน้อยเพชรบ้านแพงเรียบร้อยนะครับ
ครับผม เงินอยู่ทางไหนห้องพักเจ้าอยู่ทางไหน เจ้าอยู่ไสตอนนี้
ผมผมกำลังกลับจากขอนแก่นมาเอาไอโฟนสิบเจ็ด
ป้า
เอาตี้นึกว่าไม่หอดงานแล้ว
บอผมผมมากับหนุ่ยนี่แหละว่าเอาไอโฟนสิบเจ็ดกำลังกลับครับ
ครับ
โอเค เดี๋ยวเจอกันพ่อ
ครับ
พ่อฮอดแล้วมันบอ
หอดแล้ว
โอเค เดี๋ยวไปถ่ายคลิปด้วยกันพ่อ
แต่ว่าบอสบอสโจอยู่บ่ผู้นี่
อยู่อยู่ก็ก็อยู่ครับผม
โอเคครับ
โอเคครับครับครับ
ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ ของบ้านพักก่อนที่จะเปิดวงนะครับ ในวันที่ ยี่สิบ กันยาครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็น คฤหาสน์บ้านหลังใหญ่ของบอสโจนะครับ พี่น้อง บางหลังพูดก็สิเป็นโดมสาวน้อยครับ พี่น้อง เป็นโดมสาวน้อยนะครับ แล้วรถเราก็มาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวรอคุณพ่อวีระพงษ์มานะครับเราจะตัดเข้าให้ชมอีกนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พ่ออยู่ไปใส่ครับ
พ่อกลับมานี่ล่ะ
กินข้าวแล้วปะครับพ่อ
กินแล้วพ่อกินแล้ว
พ่อโจอยู่ใส่ครับ
โจโยข้างเวที พ่อหวัดดี
โทรหาบอสมันเลย เราอยู่ใส่
โยหน้าเวที พ่อเขาไปพูดอยู่บ่
คลิปสั้นนะครับ ครับ
แม่นครับมาจากบ้าน
บรรยากาศนะครับ วันนี้เป็นงาน meeting นะครับ
สลายออกแล้ว
โอ้โห วันนี้มีโดมนะครับผม มีโดมตั้งอีกทีหนึ่งนะครับ
กว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันดา กว่านี้จะมีอีกไหม นวลตรงไหนสวยไม่บอกเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนละสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันดา จังแม่นเพิ่นงามเนาะจังแม่นเพิ่นงามเนาะจังแม่นเพิ่นงามเนาะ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 
นี่มันไม่โดมเง่าผมมึง
สิเฮ็ดโดมต่อกัน
ครับครับแมนแมนแมน
แปดสั้นอยู่แล้ว แปดมันเต็มมันเต็มแม่บอมันเต็มซื้อ
ใช่ อ่ะมาแสดงความยินดีนะ บอกคัดบอกของบอกค่าลาบลูกทุกอย่างทุกแนว
โอ้ดีใจดีใจพอวี่
ไหลมาเทมาทุกอย่างทุกแนว นะครับบ่ติดบ่ขัดบ่ของ
อารวมกัน หลังวีค่ะ
อย่างเดียว รวยปังปังปังรวยแล้วรวยอีก
ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีนะคะ
ขอให้ได้แปดร้อยล้าน
สาธุไทยอสองเขาเนาะเฮงๆปังๆดีใจครับภูมิใจที่พอมารอบสองคนนี้พอคลิปเจ้าที่ไทยยังไทยได้เบิดเลยมือนี่เต็มที่เลย
ครับ ครับ โอ้ขอบคุณหลาย
อีกจะน้อยพยาบาลฟินแลนด์มาพิธีผู้นั้นผู้นี้มามาหาสปองนะดิ
ๆครับ ครับ
วันนี้ผู้ใดเดี๋ยวจะพยายามเล่าอยู่พุ่นคร
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาเราเนาะครับครับคัรับ
บเอาขอบคุณหลายๆครับก็เดี๋ยวจะหาหมองนั่ง
สาธุ เนี่ย โอ้จะจอยเนี่ยถ่ายอย่างเดียวเลยเนี่ย มาเก็บภาพอย่างเดียว ภาพอย่างเดียว ท่านม่วงฝนตกคักครับพี่น้อง ตกตั้งแต่เมื่อคืนนี่ประมาณตีสองตก จนเท่าปะเนี่ย เราจะเช้าอยู่เนี่ยครับ
พ่อวีระพงษ์ทั้งสองเลยดิ
สวัสดีครับ
เจ๊กพ่อ
เหตุการณ์แล้วก็ไทยน้ำมือศาสตร์อยู่
เออน่าพูดอ่ะให้ให้นั่นแล้วให้เบิดประเทศนึงเนี่ยว่ะ
ขอบคุณเวลา ทายได้เวลาเป็นใจ ทายได้เป็นใจ
เสาร์ที่หนึ่งพฤศจิกาครับงานแต่งของอยู่ก้อนสารชัยภูมิคันว่าง
เสาเท่าไหร่
เสาร์ที่หนึ่งพฤศจิกา
พฤศจิกาพี่อยู่
บอสโจก็จะว่าไปอยู่ว่าโมผม
อ่าเนาะ เสาที่หนึ่ง
แต่งครั้งที่หนึ่งทับสาม
จำนะลูก ที่หนึ่งทับสามเหมือนกันว่า
แต่งสามรอบ
ครับแสดงความยินดี
กับผู้เดียวโอ้
ด้วยดีด้วยด้วยนะครับนอกจากก็ด้วยด้วย
ไปเลยเมื่อนี้ก็กินหมด
แมนแรกๆเลย
ครับมันมีแต่มะกอ
หลังจากให้ออกเลย
นะครับมีแต่คนดังเนาะ
พ่อพี่นี่เด้อตัวพออีพอเด้อนี่
ครับ
เอาเวทีทำเลยครับทำเลยเวที
อุ๊ยสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวต่อไปวงสองจะซ้อมกันไหมอ่ะวงสอง blocking dancer กันอ่ะ สาวน้อยสองอ่ะ
พ่อก็ขึ้น
มาในลูกเตรียมเลยครับ
อืมขึ้น พ่อก็ไม่ได้อยู่นี่
พ่อพี่จอ
อืมเป็น
แล้วบ่ขึ้นแล้วว่ะให้เราขึ้น
บ่บ่บ่ขึ้นได้อยู่เลย
ช่วง
ว่าง
ตัวมันเงา
เอาต้องขึ้นต้องมีคนขึ้นก่อน
หลังจากให้ออกถึงเรียกว่า ขึ้นพร้อมกันเบิดอ่ะที่หมอพี่คาดหมอโอที่พ่อ
เอาเอาหมอหมอขึ้นก่อนตั้งเอาพ่อขึ้นก่อนต้องหมอ
พ่อขึ้นก้อนเหรอเนาะ
พ่อขึ้นก่อน
เออ
ขอพี่แตงโม
เฮ้ยของแท้เนาะ
เอามันไกลๆ
ไม่เกินสิบ
มาเมียเขากา
ก็ตัดแปด
กาฝากอันนี้ก็
อะไรนะ
ตัดแปดไม่เกินสิบ
เออกาบอกข้าวไล่เมดลีลำเพื่อน
ใช่
ต่อให้จะเป็นเหตุการณ์อะไรก็สมมติว่ามันมันไม่ได้สำคัญมากเราก็สามารถตัดได้เลย
ใช่ ของพี่นะ
ทุกคนก็บอกว่าแปด
เพราะว่าแปดมันจะกี่โฆษณาได้ ไม่ต่ำกว่านี้กี่
โซ่ไปลอง
หลังหลังโชว์เขาเลยมันได้
หรือเหตุการณ์สำคัญอย่างเงี้ยประมาณสามนาทีสี่นาที
ไหนได้ มอมอเหรอ
ก็ไปไหลอันอื่น
มันมันตัดเอาเข้าอันอื่นไหม
หมายถึงว่าสมมติเหตุการณ์นั้นมันประมาณสี่นาทีหรือสามนาทีอย่างเงี้ย
ผมเดี๋ยวกี่สองแล้วยังไป
ผมก็ถ่ายจบแล้วใช่ไหมผมก็แพนกล้องไปก็พูดไปเรื่อยๆ
ประมาณสอง
อย่างเงี้ย
แต่แต่
ให้มันครบแปด
ห้ามเงียบแม่นบ่
ใช่ห้ามเงียบ
ต้องบอกตลอดอ๋อ
แล้วก็แพนไปพูดไปแบบพาดูอะไรนั่นนี่อย่างเงี้ย
อ๋อ
รับกันอยู่กับหอนเลย
คือ
ใจ
เอาที่รับได้ไหม
มันมี นะ
ถึงเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเวทีในรูปแบบของ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับผมพี่น้องจะได้ก็ฝากติดตามนะครับ เดี๋ยวทางผมสิอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้จบลงเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ